หายากอันดับสอง ห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก รับซื้อสูงสุดเหรียญละ ห้าร้อยบาทกันเลยทีเดียว ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทุกคนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เอฟ ซี ฮะเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกที่ เอฟ ซี เห็นอยู่นี้ เป็นเหรียญห้าบาท หมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้าของเรา เป็นเหรียญห้าบาทหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้า ซึ่งมียอดจำนวนการผลิตน้อย หายากอันดับที่สองผลิตน้อย อันดับที่สองรองจากเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ จำนวนการผลิต เอฟ ซี ห้า ก็จะอยู่ที่ราวๆหนึ่งแสนใช่ไหมฮะ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญ หากปะปาจำข้อมูลเหรียญไม่ผิด โอเค เอฟ ซี ฮะ เราจะเห็นว่าเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ย้อนหลังไปเมื่อประมาณสักปีสองปีก่อนก็การซื้อเข้าเนี่ยค่อนข้างจะต้นกันที่เหรียญละประมาณสี่ร้อยบาท แต่ณปัจจุบันวันนี้ เนื่องจากเหรียญเผยโฉมออกมาค่อนข้างมาก เอฟ ซี ฮะ เหรียญเผยโฉมออกมาค่อนข้างเยอะนะหลังจากมีนักสะสมที่พบเจอ ประชาชน พบเจอกันเพราะว่าเป็นเหรียญที่อยู่ในระบบหมุนเวียนใช่ไหมฮะฉะนั้นก็ใครเจอใครก็ส่งขายติดต่อส่งขายส่งขายหลายๆพื้นที่หลายๆช่องหลายๆร้าน แต่ละช่องแต่ละร้านก็ได้นำมาเผยแพร่ใช่ไหมประกาศรับซื้อในกในขอส่งมาอย่างนั้นอย่างนี้ เอฟ ซี ฮะเหรียญก็เลยเผยโฉมเยอะนักสะสมที่รับต่อไปต่อไปซื้อจากช่องจากร้านนี่ก็ได้กันค่อนข้างจะหลายท่านนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ เอฟ ซี ฮะจำนวนการผลิต เพียง แสนกว่าเหรียญเนี่ยปอป่าเชื่อเลยว่ายังคงเป็นเหรียญที่ นักสะสมยังคงอยากได้ครอบครองอย่างบางคนนี่ยังคงตามหากันอยู่ เอฟ ซี ฮะนะเพราะว่าจำนวนการผลิตถือว่าไม่มากนักแสนกว่าเหรียญใน เอฟ ซี นะฉะนั้นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกก็ยังคงมีราคาซื้อขายกันอยู่ถึงแม้ว่าณปัจจุบันวันนี้ราคาจะยังไม่สูงไม่แรงนะ เอฟ ซี ฮะอย่างช่องของปะป่าเนี่ย ก็ยังรับซื้อกันอยู่นะแต่ว่าเนื่องด้วยเหรียญเผยโฉมออกมามากเผยโฉมออกมาเยอะแต่ละพื้นที่แต่ละช่องแต่ละร้านก็พยายาม เอฟ ซี ฮะนำมา ขายออกใช่ไหมฮะ บางช่องเขาได้ไปเป็นสิบ สิบเหรียญอาจจะเป็นเกินสิบเหรียญมากกว่านั้นด้วยเขาก็พยายามจะขายออกอย่างเช่นช่องของป.ปลาก็เช่นเดียวกัน นะได้มาหลายเหรียญเนี่ยเราก็พยายามจะขายออกฉะนั้นก็ราคาก็จะยังไม่แพงนักโอเคนะฮะณปัจจุบันวันนี้ ราคารับซื้อเข้า เอฟ ซี ฮะณปัจจุบันวันนี้คลิปนี้ล่าสุดเลยนะฮะ เหรียญผ่านการใช้งานไม่เกินเหรียญละสามร้อย สามร้อยห้าสิบสูงสุดเอาคลิปนี้ล่าสุดเลยนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ป.ปลารับซื้อถึงเหรียญละสี่ร้อยบาทกันเลยทีเดียวดีไม่ดีติดปลายนวมให้ไปอีก แต่ณปัจจุบันนี้เนื่องจากเหรียญเผยโฉมมาเยอะ เอฟ ซี ฮะ เนาะก็อ่ะ คลิปนี้ล่าสุดเลยเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ราคารับซื้อปัจจุบัน เอฟ ซี ฮะก็คลิปนี้ล่าสุดเลยฮะก็น่าจะเริ่มต้นกันที่เหรียญละ สามร้อย ถึงสามร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าหากไม่ผ่านการใช้งานจริงๆ เอฟ ซี ฮะไม่ผ่านการใช้งานจริงๆช่องของป.ปลาก็รับซื้อกันอยู่ที่ เหรียญละห้าร้อยบาทกันเลยทีเดียว แต่เหรียญนั้นต้องไม่ผ่านการใช้งานจริงๆใน เอฟ ซี นะฮะลองไปสังเกตดูหากใครมีแบบไม่ผ่านการใช้งาน ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆแบบนี้ เอฟ ซี ก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลามานะช่องของป.ปลายินดีรับซื้อเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน ให้ราคาสูงเหรียญละห้าร้อยบาทตามกลไกท้องตลาดกันก่อนแต่ถ้าหากผ่านการใช้งานแล้วแบบนี้ เอฟ ซี ฮะช่องของป.ปลารับซื้อเริ่มต้นที่ เหรียญละสามร้อยอาจจะเป็นสามร้อยสิบ สามร้อยยี่ สามร้อยสาม สามร้อยสี่ถึงสามร้อยห้าสิบบาทจะอยู่ประมาณนี้ เอฟ ซี ฮะใครที่มีก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลามานะฮะไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือว่า ไลน์ เบอร์โทรสามารถติดต่อมาได้เลยนะฮะแอดไลน์เพื่อนๆให้ได้ก่อน นะนี่พูดถึงทางด้าน ไอ ดี ไลน์ กัน เอฟ ซี ฮะหลายคนที่โทรเข้ามาบอกแอดมินว่ามีเหรียญนั้นเหรียญนี้เยอะแยะไปหมดเลยอยู่ที่บ้านเก็บ ไว้ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายตกทอดมาถึงคุณพ่อแล้วก็มาถึงผมมาถึงหนูอะไรประมาณเนี้ย เอฟ ซี ฮะอย่างไรก็แล้วแต่จะมีเหรียญมากมายแค่ไหนท่านมีความจำเป็นหากต้องการขายเหรียญจริงๆแล้วไม่ต้องโดนหลอกป.ปลาแนะนำ เอฟ ซี ให้เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ หรือว่า ไลน์เบอร์โทรเห็นนะป.ปลาวางไว้ใต้คลิปวิดีโอด้านขวามือท่านนะมุมขวามือ นะไปเพิ่มไลน์ให้ได้ก่อนบางคนบอกโอ้ยยุ่งยากจังเลย ที่อื่นเขาติดต่อซื้อขายโทรซื้อขายก็ได้แล้วแต่ท้ายที่สุด เอฟ ซี ฮะก็ไม่ค่อยจะประสบผลสำเร็จนะ เพราะว่าโทรซื้อขายเหรียญกันเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะโดนหลอกหรือไม่ก็โดนหลอกนั่นแหละ เอฟ ซี นะฮะเป็นไปแทบจะไม่ได้เลยหากว่าต้องการซื้อและขายเหรียญไม่ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาทางไลน์กัน นั้นไลน์นี่มีความสำคัญ เอฟ ซี ฮะไม่ว่าจะเป็นไลน์เบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ เพิ่มครั้งเดียวให้ได้ เอฟ ซี ฮะหลังจากนั้นท่านมีเหรียญเนี่ย จะทยอยส่งขายช่องของปอปากี่ครั้งก็ได้ถ้าหากเปลี่ยนที่ปอปาประกาศรับซื้อไปหลักๆนึกออกไหมฮะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ให้ได้ก่อน ส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคาคุยกับแอดมินแป๊บเดียวเดี๋ยวแอดมินเขาก็จะอนุญาตให้ท่านส่งเหรียญมามอบถ้าเป็นนักสะสมใหม่แอดมินเขาก็จะ ส่งที่อยู่ให้ท่าน นะหลังจากนั้นท่านก็ นำเหรียญของท่านบรรจุลงกล่องฮะผนึกให้ดีแล้วส่งถึงช่องของปอปา เหรียญมาถึงมือปอปาเปิดคลิปวิดีโอเหรียญของท่านตรวจสอบเสร็จเปิดกล่องรับซื้อเหรียญของท่านเสร็จเดี๋ยวแอดมินเขาโอนเงินให้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างแน่นอน โอเคเนาะใครที่มีเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก คลิปนี้ล่าสุดฮะผ่านการใช้งานประปารับซื้อเหรียญละ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาท ไม่ผ่านการใช้งานให้ราคาสูงถึงเหรียญละห้าร้อยบาทราคานี้ เอฟ ซี ฮะเป็นราคาที่มาตรฐานในตลาดเหรียญบ้านบ้านเราแล้วณปัจจุบันวันนี้ฉะนั้นก็ ให้ทราบให้รู้เช่นเดียวกันเนาะ ว่าปอปาเข้าใจฮะก่อนหน้านี้ปอปารับซื้อเหรียญผ่านการใช้งานเหรียญละสี่ร้อยบาทกันเลยทีเดียวแต่ เอฟ ซี หากว่าเหรียญของท่านนั้นเป็นเหรียญ ขอบบินมากๆเนี่ยราคาก็แทบจะไม่ได้สามร้อยเหมือนกันนะฮะราคาเริ่มต้นรับซื้อสามร้อยต้องเป็นเหรียญที่สภาพค่อนข้างจะผ่านการใช้งานและสมบูรณ์แบบนี้ปอปาเข้าใจฮะเหรียญผ่านการใช้งาน ต้องมีสภาพสมบูรณ์ด้วยเหรออะไรประมาณนั้น เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะว่า ถ้าหากว่าเหรียญผ่านการใช้งานและขอบแยกกลางเหรียญมีแผลเป็นเหรียญบิดเหรียญเบี้ยวมาใน เอฟ ซี ฮะอย่างนั้นราคาก็รับซื้อเข้าไม่ถึงสามร้อยแต่ถ้าผ่านการใช้งานแบบนี้ขอบอาจจะมีตามดกันบ้างมีขอบบิเล็กน้อยราคาก็เริ่มต้นที่สามร้อยสูงไปเรื่อยๆจนไปถึงสามร้อยห้าสิบบาทสำหรับเหรียญผ่านการใช้งาน ถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็ รับซื้อ สูงถึงเหรียญละห้าร้อยบาทกันเลยทีเดียวโอเคเนาะใครที่มีเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแบบนี้สามารถติดต่อช่องของปะปามาได้ เอฟ ซี ฮะนะติดต่อเข้ามาได้ฝากถึงนักสะสมหลายคนหลายท่านเลยฮะที่ <coughs> พยายามคุยกับแอดมินว่ามีเหรียญเก็บไว้เยอะ มากๆเลยนะช่องอยู่ไหนร้านอยู่ไหนเปิดร้านอยู่ที่ไหนจะนำไปขายถึงที่ร้าน เอฟ ซี ฮะการที่จะถือเหรียญไปขายถึงที่ร้านนั้น เราจะเห็นข่าว เห็น YouTube เจ้าของช่องบางช่องเขาบอกเลยนะ เอฟ ซี บอกว่า ถึงจะถือเหรียญไปขายให้เขาถึงที่ร้านได้ใน เอฟ ซี ฮะ ยังไงเนี่ย ท่านจะต้องติดต่อผ่านทางไลน์ให้ได้สักก่อนนะอยู่อยู่อยู่แล้วเนี่ยท่านโทรเข้าไปทางร้านเขาใช่ไหมบอกว่ามีเหรียญมากมายจะถือไปขายที่ร้านเนี่ยทางช่องเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นนะฮะเขาก็น่าจะบอกว่า เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ก่อนเพื่อส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาแล้วตกลงราคาเหรียญกันก่อนนะเพราะการที่ถือเหรียญไว้บอกมีมากมายเป็นถุงๆทั้งถังจะถือไปขายที่ร้านเนี่ย เอฟ สี่ ฮะเจ้าของช่องเนี่ยเขารู้เลย ว่าเหรียญที่มีมากมายกับตัวท่านเนี่ยไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากอย่างแน่นอนแต่เขาจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเอง <coughs> นึกออกไหมฮะฉะนั้น เชื่อปะปา เอฟ ซี ฮะเหรียญที่ท่านถือไว้จำนวนมากๆบางคนมีเก็บยังบอกเป็นพันเหรียญหมื่นหมื่นเหรียญ ราคาเนี่ยบางเหรียญขายไม่ได้ด้วยนึกออกไหมฮะต่อให้เป็นเหรียญเก่าโบราณเหรียญยุคต้นๆของรัชกาลที่เก้าที่แปดก็ช่าง เอฟ ซี ฮะนะบางชนิดราคาบางปีพศที่ท่านถือไว้เยอะๆบางทีไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญ เอฟ ซี ฮะเชื่อปะปานะฮะถือไปที่ร้านบางทีท่านอาจจะไม่คุ้มค่าน้ำมันรถและค่าเวลาด้วยฉะนั้น หลักๆเลยปะปาแนะนำให้เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ หรือว่า ไลน์เบอร์โทรเพื่อส่งรูปให้ทางช่องทางร้านเขาดูแล้วเขาจะประเมินราคาให้แล้วก็จะบอกว่าอ๋อเหรียญของคุณลุงเนี่ยมีมากระดับนี้ เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญที่ ผลิตออกมามากวงการซื้อขายกันแค่ถ้าหากเหรียญหนึ่งบาทนะฮะซื้อขายกันแค่เกินหน้าเหรียญบวกไปแค่บาทเดียวเป็นสองบาทเท่านั้นเอง เนี่ย เอฟ ซี ท่านมีหมื่นเหรียญใช่ไหมฮะวิ่ง ใส่รถไปเลยไปขายที่ร้านทั้งๆที่เขาบอกแล้วว่า เหรียญหนึ่งบาทของท่านเนี่ยขายได้เกินหน้าเหรียญเพียงหนึ่งบาทก็เท่ากับว่าเหรียญนั้นมีราคาเพียงสองบาทซื้อเข้าใช่ไหมฮะถือไปหมื่นเหรียญ เอฟ ซี ฮะหมดค่าน้ำมันขายได้ สองหมื่น บาทหมดค่าน้ำมันไป เจ็ดพัน แปดพัน ใช่ไหมฮะ ลองดูท่านจะเหลือเท่าไหร่ ไหนจะค่ากินค่าอยู่ด้วยเลยด้วยเห็นหลายคนหลายท่านนะร้องโอดครวญกันถือเหรียญไปที่ร้านแล้วขายไม่ได้ก็มีแอดมินเขาก็รับเรื่องราวมาบอกว่าป่าฉะนั้นก็ เอฟ ซี ฮะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเดี๋ยวแอดมินเขาจะบอกเหรียญของท่านมีราคาแค่สามบาทสองบาทมีราคาสองร้อยราคา สองพัน เดี๋ยวแอดมินเขาจะบอกเอง เอฟ ซี ฮะฉะนั้นอย่าเชื่อว่าเรามีเหรียญจำนวนมากๆแล้วจะขายได้ราคาหลักแสนหลักล้าน จำนวนมากๆยิ่งเป็นชนิดราคาเดียวกันต่อให้เป็นรัชกาลที่แปดหรือรัชกาลที่เก้าก็ตามประปาเชื่อเลยว่า เหรียญที่ถือไว้เยอะๆมากๆราคาจะไม่ไม่มีราคาเหมือนห้าบาทปีสี่หกนะ เนี่ยเหรียญห้าบาทปีสี่หกเนี่ยยังไง เอฟ ซี ฮะเราคนเดียวก็คงจะไม่ถืออยู่ประมาณเป็นหมื่นๆเหรียญนึกออกไหมฮะฉะนั้น ถ้าเป็นเหรียญห้าบาทปีสี่หกเนี่ยถ้าท่านอยากจะไปขายเขาที่ร้านที่เขาเปิดรับซื้อเปิดร้านหน้าร้านเนี่ยท่านถือไป สามสิบสี่สิบ เหรียญเนี่ยท่านก็คุ้มแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผลิตมากๆจริงๆถือไปเป็น ห้าพัน เหรียญ เอฟ ซี ฮะไม่คุ้มค่าน้ำมันอย่างแน่นอนทางที่ดีควรจะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนตามที่เจ้าของช่องซื้อจริงเขาบอกไป เอฟ ซี เชื่อปะปานะฮะนะอ่ะ ก็ให้ข้อมูลสำหรับนักสะสมที่ต้องการถือเหรียญมาขายบางคนเท่าโทรเข้ามาหาแอดมินบอกจะถือเหรียญมาขายที่ร้านเพราะมีจำนวนมากอะไรประมาณนั้นส่งไปไม่ไหว เอฟ ซี ฮะ ทางที่ดีควรจะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนให้ได้ก่อนช่องหลักๆเขาจะบังคับ จะบอกให้ท่านแอดไลน์เพิ่มเพื่อนให้ได้ก่อนแล้วส่งรูปเหรียญทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพื่อตรวจสอบประเมินราคาบอกราคาเหรียญของท่านไปแต่ละเหรียญมีราคาเท่าไหร่ คลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ